ไปค่ะหนึ่งสองสาม โอ้ย
เชือกไปได้ปะ
โดดสั้นๆนะไอสัตว์โดดสั้นๆนะ
มึงว่า มึงว่าเชือกไปได้ปะ มึงว่าเชือกไปได้ปะเชือกข้างหลังอะ
ไหน
บ้าใส่ไม่ได้หรอกมันไม่ได้มีไว้ให้ไต่เอา
เออ ไม่ได้ลองมาล่ะล่วงลงไป
มันมีตุ่มๆตุ่มๆนะ
เอา
ล่วงไปก็ไม้อ่ะ
ใครไปก่อนอะไปคนเดียว
ได้เหรอวะไม่น่าได้ปะ
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยนั่น
อันนี้ทางของเราหรือทางเช่า
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ถังสังฆทานมั้งไอ้เหี้ย
คือเราวิ่งไป
เหลืองเหลืองอะไรอย่าโดนนะ
เราวิ่งตามมันไปเลยป่ะเราเราเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
ใช่ใช่งั้นรอก่อนถอยปะ
ไป
เดี๋ยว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 เราวิ่งตาม
ไปแล้วก็ไปโดด
เววิ่งตามแล้วก็โดด
ไปเลยแล้วค่อยไปโดดสุดทางใช่ป่ะ
เออเออเออ
ไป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  ไปไปรีบวิ่งวิ่งวิ่งเฮียไอ้เฮียไอ้เฮียโหยเฮียขนลุกว่ะจ้า
ไป
ไปเลยไปเลย
จิ๋ว
หนึ่งสอง
ไป
หนึ่ง
สาม
ไปไปไปหนึ่งสองสามไป
ห้าห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หนึ่งสองสามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นก่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยยังไม่ขึ้น
ต้องมา
ไอ้เฮียมัน
ถึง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 ไอ้สัตว์โดนมีโดรนมีโด
ถึงถึงถึงเอ
ถ้า
รน
อ
มีแล้วคนจะหัวร้อน
เราเราไปไงวะเนี่ย เกาะมันเหรอเอ้ย
สุดยอดแอด
กูว่าเชือกของ
เฮ้ยเรา
แล้วก็กระโดดให้อันนี้ของ
บ้า
จับ
เสื้อโซ่ของมันมีตะขอเนี่ย
ลองดิ
เฮ้ยมันจับได้นี่
เฮ้ยเนี่ย
ตะขอ
เฮ้ยมันต้องจับเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแม่งไปแล้ว
เอาไปแล้ว
หนึ่งคนพอ
พอแม่งลงมาอีกรอบดู
เอ้ยกูยังอยู่นี่อยู่เลยหนึ่งสองสาม เฮ้ย
<laughs>
เอามาเอามา
เอากูเอากู
อ่ะอ่ะ
แล้วมึงให้คนตัวเตี้ยไปจับตะขอไปถึงไหมแล้ว
เออ อีต่อจับใครจับไปใครจะจับก็จับ
อ่ะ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 
เอาไอ้เฮียนั่นก็รีบออกเลยเกิน
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มันเด้งอ่ะไม่มันเด้งอ่ะ
เดี๋ยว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 
เกมบั๊กนะ
เอ้ยเฮีย กูก็กูกระโดดแล้วกูกด W อ่ะ
เออ เออเออนั่นอ่ะมา
ไม่ได้อ๋อกูต้อง
ได้นี่ไงไปแล้วไปแล้วทุกคนมา
โอเค กูต้องกด spacebar ค้างไอ้เหี้ย
สเปซค้างไหมคะ
ต้องอ๋อต้องจับไว้โอเค
เนาะ เออนิ้วจะล็อก
โอเค
มีรถด้วยมีรถ
มีรถด้วย
ขับรถค่ะ
ด้วยมีรถด้วยขับได้เปล่า
กูไม่ขับหรอกกูขับรถไม่เก่ง
ไอ้เหี้ยแค่เดินก็ยากละ
ห้าร้อยห้าสิบ
เหี้ยกูขับเหรอ
เฮ้ยแม่หวังใครขับอ่ะ
ห้า
มึงมานี่มามึงดู
เตะเอกโอ้โหให้เตะเอกขับ
เฮ้ย
ฉายา
นี่
ไอ้เหี้ย
ของ
นี่นี่
อะไรอย่าง
ข้า
ขึ้นแรม
เหี้ยอะไร
มาไล่ไล่
ขึ้นแรมไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยขับเลย
เอาไป เออ
เออนี่แหละ
แต่ก็ดีกว่า
โอเค
NamiFia ขับเอ้ยเอ้ยเพื่อนระวัง
กู
มึง
เพื่อนเอ้ยสัตว์เอ้ย
มืออีเอกขับรถกันหลัวสุดแล้วเชื่อ
เอ้ยเอ้ย
รู้
กู
เอ้ย ระวังระวังระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอกเอกเอก
เหี้ยเอ้ย เฮ้ยทำไมมันแรง
สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอกค่อยๆไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็อยู่ใจเย็น
กด W ค่อยๆ W ไป
โอ้ยไอสัตว์เอ้ย
ค่อยๆค่อยๆระวังระวังระวังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนคนรอบหน้า
ไป
ไอเตยไปจี
เขาซิ่งห้า
ที เอเก่งนี่
กูเหรอ
ร้อยห้าสิบห้า
ไป กูเอง
เออไป ซิ่งเกินวะคะ
แต่กูเติมโค้กแป๊บนึงระหว่างรอ
โอ้โหขับแบบ
เราต้อง
safe เกิน
เราต้องขับแบบมีชั้นเชิง
ไอ้เหี้ยมันขับยากนะเว้ยเอาจริง
เออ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  กูรอดู
ไม่มึง มึงจะเอาคอนเทนต์หรือมึงจะเอาผ่าน
มาเอาของของฉันเชิงเอาผ่านไอสัตว์ไปเหอะคอนเทนต์ไม่ต้องเอาแม่งแล้วไม่มีใครดูหรอก
อ๋อโอเค ว้าย
<laughs> กลับมาได้กลับมาได้
มันให้มึงคอนเทนต์ป่ะ
รถคุณปู่
ไอ้เหี้ย
แล้วคุณปู่ของจริง
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยแต่มาขับรถดีอยู่นะเห็นปะ
เคยขับรถดีเหรอรถหมูรถแข่งวะ
อร่อยเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่มีหินกูก็จะตายอยู่ละ
เออ
ไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย
มึงจะมาจอดดูต่อไป
ไม่ได้
มึงจะชนเปรตแล้วเตย
เทพ จีทีเอห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เออเตยขับรถเก่ง
จริงมาขับรถเก่ง
เออ
ไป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 เออขึ้นแรมขึ้นแรม
ใช่กูขับรถเก๋ง
<laughs> ไม่ใช่รถเก่งไอ้เหี้ย
ไม่ใช่รถกระบะ
รอก่อน รอก่อน รอก่อน
เอ้ย
รอก่อน
เอาเปลี่ยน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 ไอชอไอชอมึงอะอะ
กูขับไปได้
อ่ะไอ้เหี้ย
นามิ
มากูเอง
นามิก็เหี้ยพอพอเอกแหละกูยังบอก
โถมึงดูกูนี่กูเล่นเกมขับรถอย่างบ่อย
เอาไปเลยไปเลย เอาไปเอาไปเอาไป
เออนามีเขาเตียนโรบอกขับเกมแบบรถนะมึง
เออ
เออไปเดี๋ยวมันขับยากนะมึง
เออ
เอ้ยขับจะไม่เหี้ยอะไรขอบถนน
กูบอกแล้วมันขับยากนะไอ้เหี้ย
มึงอะ
นี่เอาว่ะอย่างสวยอ่ะ
นี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
โหเท่
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ ไปไปยายแค่อย่างเอาเลยครับพี่
มึงผ่านตรงนี้ไปได้มึงก็ชนะเตยแล้ว
นี่
ซ้อนสี่
เออ
อ้าว
ไงขับยาก
เราต้องเอาชนะกันด้วยเหรอ
เออ
ไม่บอกว่าแข่งจะได้ตั้งใจกว่านี้ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอุ้ยเจ๊แค่
เฮ้ยเฮ้ยโกงความตายวะ
ไอ้เชี่ย
ให้มันรอดได้ไงวะ
กูบอกว่ากูอะขับรถดีสุดแล้วก็ไม่เชื่อกู
แมวเก้าชีวิต เย้แค่
กูเล่นเกมขับรถเราจะบ่อยไอ้พวกนี้
อย่างเอาอ่ะ อย่างเอาอ่ะ
สุดยอด
อย่างเอา
ลูบิกลูบิก
ไป
อาจารย์
ลูบิกแก้ลูบิกดิ
ไอ้พวกเด็กกะหลัว
ไปไงวะ
มึงจานน้ำไม่
เอายังอะ
ไป
อยู่ข้าวอ่ะ ไปเลยถึงแล้วเหรอ
หืม
ถึง
คุณต้องเบรกตามเวลากล่องคลิก
มันต้องหมุนนะ
เหี้ยเลย
เอาไอไอบิชอยังไม่ได้ขับดิ
ไปอีต่อขับรถ
เออ
โอ้โห
ตายถ้าตายก็
เอ้ยไม่
ไปไปขึ้นเลยขึ้นเลย
คือจะขับได้
มึง
มึงอะกด
มึงกด E ดิ
ใครกดไปแล้ว
ออกไป
ไป <laughs> ทุกคนจับดูวินาทีแห่งประวัติศาสตร์เอาไว้นะคะ
รอชม
เอ้ยเอาไว้อะทุกคนอย่าลุ้นดิทุกคนอย่างเงียบดิ
เกรงหว่อ
ไอ้เหี้ยทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
ไอ้เหี้ยนี่
นี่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 
วะ
เออ
นี่นี่กูเองกูเอง
แม่ทิ้งรถ
จะไม่สลับกัน
ไม่มีคนแซวเลยห้าร้อยห้าสิบ
โคตรแย่เลยอ่ะ
แม่
ห้า
จอดเพื่อแล้วก็ลงจากรถเพื่อให้พวกกูตาย
ง เออ
โอเคแล้วอีเอกขับต่อ
มันก็คงขับของมันได้แหละ
พี่คะขับดีๆหน่อยหนูจะอ้วกพี่
ขับเงียบมากห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
พี่หนูเมารถพี่
เดี๋ยวไม่มีสมาธิ
ขอร้อง
ต้องเงียบๆนะคะใช่ไหม
อีเอกใช้สมาธิเวอร์อะ
แอร์ดรอป
เงียบดิเหี้ย
โอ้โห
ไป
นี่ไงกู
อ่
ต้องไปขับร
ขับ
าเอาวะ
ถดิสนีย์สปีดสตอร์ม
สัตว์มึงทิ้งรถไอ้เหี้ย
<laughs> มันเอากลับมา
เออ
ฝน
รอติดๆเนาะ
ยังเออมันติดเลยแหละ
เอายัง
หนึ่งเหรอ
อ๋อมันติดเลย
เนี่ยเออ
อ๋อเออวะ อ๋อ
เนี่ยไป
เดินเอาได้
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้
เราก็ได้มั้ง
เฮ้ยเฮียนั่นไอเฮียนั่น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเองกูเองไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ยได้เกาะเกาะไปก่อนเกาะเกาะเกาะไปก่อน
ได้ก็เหี้ยแล้วมันหมุนลงมาสุดแล้ว
เกาะเหี้ยอะไร
มึงเอากลับไปเลยนะ
ต้องขับแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกลับมา
โอ้ยแม่งขับยาก
ต้องไปขับรถดิสนีย์สปีดสตอร์ม
เอาเอาโซ่ออกดิ
จะวนมันจะ
เฮ้ยดูตัวกูดิ
โอ้ย
ดูตัวกูดิ
เหี้ยอะไร
เชี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อยากกระเต้นลี
เร็วๆมันมา
เอาโซ่ออกมา
ลาด
แล้วมันมาแล้ว
เอาโซ่ออก
มึงก็เดินออกมาทางนี้เตย
ไม่มึงอะมาทางนี้เออ
หนึ่งสองสามยืนให้ได้นะแล้วก็โดดขึ้น
แหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนดัน
แต่กูกูโดนหนีบไป
ไอ้เหี้ยกูได้นะกูได้นะ
ไม่ได้
แล้วเนี่ย
ได้นะกูได้นะอันดีขึ้นได้ไหม
ต้องดึงต้องดึงต้องดึง
เฮ้ยกูกอด
ต้องคอยดึง
ขึ้นได้ไหม
กูกอดได้กูกอดได้กูกอดได้
เอ้ยจ้ะกูได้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 อยู่กูได้อยู่กูได้กูได้
อาจะ ดึง
ร่วงหมด
แม่งเหมือนจะไม่ยากอะ เฮ้ยโหย
เฮ้ย
ใครอะไอเตยเหรอ
นี่ไงนี่ไงได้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 หมุนทางไหนหมุนทางหลังไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมันหมุนข้างหลังด้วยเอ้ยจ้ะเฮ้ยกูยังได้นะกูอยู่ได้นะ
เออโอเค ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอ้ยเออ
กูยังร่วงอยู่
กูยังได้นะไอ้
เออเออได้ได้
กลับมามันจะดึงกลับ
จ้า ได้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 
ขอ balance สองคนได้ก็โอเคอยู่อะ
ได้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 ไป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 
มามา
โดดโดดโดดเออ
อุ้ยได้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 โอเค
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
โอเคโอ้ยเชี่ย
แล้ว checkpoint มัน
โอเค
แม่งเรา
จะเริ่มตรงนี้ใช่ไหม
เราเก่งว่ะเราเก่งว่ะ
ใช่แหละ
มันจะขึ้นไปขั้นบันไดปะมึงว่า
เนี่ยมาขึ้นขึ้นอันนี้แล้วก็รอนู้นหมุนมา
แล้วก็โดดเหรอ
มะขามไม่ตลกเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
คะ
เออ
เออปีนปีนปีน
ทำไมมะขามห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอากูไปด้วย โอเค
มามึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแบบกูเพิ่งขึ้นมา
เฮ้ย
เหี้ยไม่ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
รอรอก่อนรอก่อน
รอใหม่รอใหม่
โอเค
เฮ้ยเอากูขึ้นด้วย
เอาเอาเตยขึ้นให้ได้ก่อน
ไม่มันหมุนมันหมุนแล้วมันไม่เออโอเคโอเคโอเค
เพราะมันค่อยๆไปทีละขั้นก็ได้ พูดไม่รู้เรื่องลิ้น
เออ อม
ลิ้น
หนึ่ง
ลูกอม
เปรี้ยนะ
สองสาม
หนึ่งสองสาม ไม่ไม่ถึงอะ
เฮ้ย
เอากูถึงคนเดียวดิ
กูโดดไปกับมันก็ไม่ถึงอ่ะ ดูตัวกูดิ
เฮียกูลงมาหาพวกมึงละ
<laughs>
ตุย
ว่าลงไปเริ่มใหม่ไหม
เออเออ
เดี๋ยวกูวิ่งตามก็ได้ดึงขึ้นไป
คุณอ้อบอกว่าเกาะขอบเลยถึงไหมคะ
อะไรนะ ดึงมาดึงมา
ขอบขอบที่ไม่ต้องยื่นออกมาหรอคะ
อ๋อลองดิลองดิ
มันก็ติดหัวเลย
เออนั่นน่ะ
อ้าวเนี่ยไง
เฮ้ยเฮีย
เอาไอ้เหี้ยก็ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเออ
แล้วกูอ่ะมึงเอากูขึ้นไปด้วยเลยเตย
มึงเกาะมาดิมึงเกาะมามันหมุนไปอยู่แล้วเออ
เออรอรอเดี๋ยวมันก็เอาเหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องนับพร้อมกันเว้ยถ้าจะเกาะขอบอ่ะ นับดิ
หนึ่งสองสาม
ไม่ถึงเลยเฮีย
ไม่ถึง
กูถึงคนเดียว นะมีถึง
กูไม่ถึง
กูดึงไอ้เตยได้
ไปได้ละกูขึ้นได้ละโอเค
ขึ้นตรงนี้แม่งไปเลยแล้วกัน
สุดยอด ถึงป่ะตรงเนี้ย
ไม่ถึง
ลองนี่ไงลองลองแล้วกดกดชิปไปอยู่ตรงนี้แล้วกดชิปไป
ก็น่าจะได้นะน่าจะ
ได้
หนึ่ง
ถึงนะ
ได้
สองสาม
หนึ่งสองสาม
ได้อยู่
นี่ไงโอเค
ถึงเออ
อันเนี้ยมา
ตกลงกันไปซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยโอเคค่ะ
อันนี้ไปไง
กูว่าอันนี้มันจะถล่ม
อ่ะนับต้องนับนะอย่างอ่ะ
หรอเอาไป
หนึ่งสองสาม
ลองคนเดียวก่อนไหม อ่ะเหี้ย
ไม่นี่
ไม่ได้อยู่
สี่เทพ
หนึ่งอ่ะเอ้ย
โอ้แล้วมึงไม่นับเหี้ยอะไรกันหน่อยหรอ
เลยเลยเลย
หนึ่ง
มา
อัน
ตู้เสาไอ้เหี้ยหนึ่งเลยไปแล้ว
โอ้โหหนึ่งเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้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 
ดึงดึงดึง
ดึงเหี้ยเลย
เตยเตยวับเตยวับ
หันไปเห็นไอ้เหี้ยโม่นะ
นับนับนับ
หนึ่ง สอง
นับหนึ่งสองก็พอละหนึ่งสองอะไป
เอาสองไอ้เหี้ย หนึ่งสอง หนึ
เอาไปหนึ่งไอ้เหี้ยเล่
มันไม่ต้องชิป
ง
ย
ก็ได้มั้งตรงเนี้ย
สอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
กูก็ไม่คิดมาแต่มันเลย
เดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้นำไปดึงก่อน
กูดึงแม่ก่อน
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ย
ได้ปะเอ้ย
ไม่ได้
ได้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 
แล้วกูอะกูหล่นนะ
เดี๋ยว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 
<laughs>
เอ้ยแช่
ไอ้เหี้ย ไม่ได้เริ่มใหม่
โดดใหม่ไหม <laughs> ได้ได้เรามีความพยายามอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ก็ทำไมเอกขึ้นมาได้เตยขึ้นมาไม่ได้
แล้วก็ต้องให้สไตล์เอกกับเตยเดินเองนามิอ่ะ
เดี๋ยวดินี่ไง
เพราะมันต้องดึงสอง
เออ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 โอเคขอบคุณค่ะไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไป
ให้ปีนยันสวรรค์ยังได้
หนึ่งเอา ขอบคุณนะ แม่งพอกูบอกไปไม่มีใครไปพอกูจะนับแล้วโดดกันหมดเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไป
หนึ่งสองสาม อันเอ้ยไอ้เหี้ยตั้งสติก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ยถึงมาโอเคโอเค
ถึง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 
สัตว์เลยโดดขึ้นมาแม่งมีแทมโบลีนชิบหาย
ไม่มี
โอ้โหเออใช่
อันนี้ต้องไปยาววะ
ใช่รอให้มันตรงกันแล้วค่อยไปอ่ะไป
ใช่ใช่
เนี่ยมันก็ตรงตลอด
เนี่ยไปเลยเนี่ย
กลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปก่อนเอาไง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไปเลยได
ไอ้เหี้ยไปเลย้ไปเลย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 
ได้เหรอ เอาได้ไปเอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออเมื่อกี้ได้ไม่ทัน
ไม่ได้แล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แล้วมันต้องไปเลย
เนี่ยตรงนี้เอาเอาเนี่ยไปเอาเอาหู
ได้ได้ไป
ไม่ได้แล้วอันนี้มันอยู่ข้างล่าง
ปืนวะ <laughs> เอาได้ มึง เอาไปเอาใหม่อ่ะนับเดนับก่อน
อีต่อนับเลย เนี่ยเดี๋ยวรอตรงแล้วไปเลย
เออมึงจะไปตรงไหน
สองตั้ม แล้วก็ต้องโดดเฉียงอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะกูว่า
เออกูว่าไม่ใช่อ่ะ
ได้ได้ได้มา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  ไอ้เหี้ยเอ
<laughs> เออมัน้ได้จริงมันต้องเฉียงละกับ
ย
อืม
นับนับนับนะ
หนึ่งสองสาม
ตั้ม
เข้านี้แล้วก็มาอันนี้
เฉียงไหนจะเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวานะ
เอ้ากูมา
เฉียง
ตอนนี้
ซ้าย
ซ้าย
กูก็ไปซ้ายเมื่อกี้
เฉียง กูก็ซ้ายนะ
กูจะไปขวา
ว่าแล้วมันดึง
<laughs> เป็นเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยรอมันอยู่ตรงเนี้ยจริงๆไปได้เลยนะไปหนึ่งสองสามซ้าย นี่แล้วก็ซ้ายนู้นเออ
นี่เฮ้ย มัน
ไปเลยไปเลยแล้วก็ซ้ายนี้ก่อน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเราไม่สามัคคีกันขนาดนั้นดูจากโซ่ก็รู้แล้ว
ใช่ <laughs> หนึ่งสองสามไป
เนี่ย
ปึ๊บแล้วก็ไปอันนี้ปึ๊บเสร็จแล้วอันนี้อันนี้อันนี้
ไม่อันเอออันนี้ต้องอันนี้เมื่ออันเมื่อกี้ไม่ทัน
ใช่แล้ว
ตกอ่ะ
มันมีคนตกสองอันนี้สวยจัดเฮ้ยได้วะได้วะ
ใช่แล้วมัน ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป ดึงก่อน
ได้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 
ไป
สุดยอดเรามันทีมเวิร์ก
ต้องเหยียบปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
สวย
ไอ้เหี้ยบันไดมันจะหมดเวลา
โดนตีแล้ววะ อ้าวอ้าว
อ้าวเหรอ
ไป
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วไปไงอะ
ใช่เหรอหมดจริงเหรอ
เออก็ว่ามันให้เหยียบอ่ะมีเสียงเพลงฟังดิ
หรอ ต้องกดยังไงให้มันวิ่งเยอะๆเนี่ย
กระโดดให้เป็นก็พอ
มันไม่ได้กระโดดเลยสิของกูเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยนั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
นั่นไง
เหี้ย
ไง
อ้าว
หมด
นี่ไง
อ้าวอ้าว
หมดไอ้สัตว์
นั่นไง
อ้าว
หมด
โอ้โหไอ้เหี้ยล่องลอย
เหยียบแล้วต้องไปเลยเว้ย
แต่กูว่ามี โอ้โหไอ้เหี้ยเริ่มตรงนี้เหรอวะ
เหี้ยถามจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนั้นนะไปหนึ่งสองสาม ไปอันนี้ปุ๊บแล้วก็เอ้ยไอ้เหี้ยกูล่วง
นี่ตอนอันนี้อันนี้อันนี้ต้องอัน
เรียน
กูล่วง
ขวาไอสัตว์
ห้าพันห้าร้อย
ไม่เป็นไรไปได้ไปได้ไปได้ได้ปะ
แม่งไปก่อนแล้วเหี้ย
กูล่วงไง
ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งสองสามไป อันนี้แล้วก็อันนี้
อันขวาเนี่ยมานี่
เออเออไปแล้วก็อันนี้อันล่างนี้
แล้วก็รออีกอันหนึ่งก็ได้รออีกอันหนึ่งก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ
อันนี้อ่ะเหรอโอเคโอเค
ได้มันทันเว้ย เฮ้ยใครติดอยู่ข้างหลังกู
สไตล์
โดนแทง
ไปหนึ่งสองสาม
เก็บแล้วไปเลยนะ
ไป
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 มันต้องกระโดดแบบ
ใช่มันต้อง
เนี่ยให้มึง
กดชิปดิ
กระโดด
ขึ้นสองขั้นอ่ะเออกดชิปกระโดดอ่ะมันจะกระโดดไกล
เอาเหรอ อ๋อ โอเค โอเค โอเค
เอ้ยโดดไกลเกิน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
โดดซ้าย
เหี้ย
โอ้โหย
เฮียอะไรอะ
ไม่ได้แล้วล่ะ
เร็ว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 ได้ได้ได้มาเร็ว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 แล้วถ้ามีสักสองคนไปถึงก่อนเอ้ยเร็วเร็วได้ได้ได้น้ำพี่มา
ได้ รอบเมื่อกี้เรายืนอยู่ตั้งนาน
ทัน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 
น้ำพี่มาไปไปไป
ทันทัน
โอเค
ไอ้เหี้ยโอ
โอ้ย
้ย
เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยขนลุกขนลุกไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
รอบเมื่อกี้เรายืนงงกันอยู่ไง
จบถ้าเล่นให้แม่งจบจบไปเลยเลิกเลิกไปเลยู
ประต นรกเปล่าเนี่ย
สรุปผ่านลงไปชั้นหนึ่ง
อุ้ยเลย
ที่
อะไรวะ
ยื้อเวลาทำงาน ห้าพันห้าร้อย
เออคือ
จง
ห้าสิบห้า
สวรรค์ชั้นเจ็ดแต่
กราบข้า จงกราบไหว้ข้าซะเหนือฟ้าใต้ล่าข้าประเสริฐที่สุด
เย็ดเค
คุณพ้นแล้ววอวอ
ไปดูซันเตอร์
ลงไป
ใครไหว้คุณ
เรากำลังขึ้นมา
ใช่เลย